สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะอวดโมเมนต์คลั่งรัก คือคนที่พอดีนางเอกดังคลั่งรักเธอยิ้มก็พอไม่ต้องการอะไรแล้ว พักนี้มีเรื่องให้อัปเดตกันแบบถี่ๆสำหรับคู่โตโน่ภาคินและนิชาณัฐนิชาหลังวันก่อนหนุ่มโตโน่เพิ่งลงคลิปพายิ้มกับโมเมนต์คนงอแงโดนดุเพราะกินข้าวไม่หมดไปหยกๆล่าสุดฝ่ายนิชามาอีกอารมณ์เปิดโหมดหวานๆฟินๆที่ทำเอาแฟนๆโน่นี้เต็มอิ่มกรี๊ดคอแตกกับภาพชุดสุดคลั่งรักที่ได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งไปนั่งรถเล่นและกินข้าวกับเธอแถมยังบอกไม่อยากได้อะไรแล้วแค่โตโน่ยิ้มก็พออื้อหืออะไรจะหวานขนาดนั้น โดยนิชาลงภาพชุดและแคปชั่นว่านั่งรถเล่นกินอาหารอร่อยโตโน่ยิ้มพอดีจังติดอีโมติคอนหัวใจสีแดง ด้านคอมเมนต์แซวเต็มๆเช่นทางนั้นมีความสุขทางนี้ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะก็มันพอดีไปหมดเลยอ่ะเนอะแฮชแท็กโน่นี้ number one หวานเอ่ยเหมียวกรอยใจกรุบยอมใจนิชาคนคลั่งรัก และแต่งวันไหนครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ